ที่จริงอ่ะผมว่านะโรงเรือนเนี่ยแต่ละคนหรือว่าแต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะทำเอาตามงานไอเดีย หรือว่าถนัดยังไงก็ได้หมดเลยฮะพื้นที่ยังไงก็ได้หมดเลย
เป็นโรงเรือนสำหรับการเพาะกล้า
ใช่ฮะ
พรางแสงได้เลยนะครับ
โรงเรือนเนี่ยทำมาเพื่อเฉพาะคราวเพราะว่าอย่างวัสดุตัวนี้ครับ ที่จริงผมตั้งใจจะใช้อะไรเป็นคล้ายๆกับมุ้งลวดใช่ไหมฮะที่ป้องกันแมลงใช่แต่พอดี
ที่เป็นมุ้งเลือดใช่ครับ
ผมอะ ทำโรงเรือนขึ้นมาแล้วไอ้วัสดุตัวเนี้ยมันเหลือ ผมว่าไหนๆแล้วก็ทำมันเลยกันนก
ก็เลย
ไปก่อน
ช่วงนี้เหมือนกับใช้กันนกได้แล้วก็ใช้พรางแสงได้
ใช่ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้ขนาดที่ทำอยู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ความกว้างจะอยู่ประมาณ 3.5 เมตรนะครับความสูงก็อยู่ประมาณ170
170
ถ้าจากพื้นถึงประตู170นะครับแต่ความสูงระหว่างพื้นถึง โค้งข้างบนเนี่ยฮะตรงส่วนโค้งเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก2 เมตรกว่า2เกือบ3 เมตร
ครับ
จากนี้ถึงเนี่ยฮะ
ก็มีประตูปิดเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีจุดเปิด2ด้านนะทั้งหน้าและหลังเพราะว่า โรงเรือนเนี่ยเราเข้าได้ทั้ง2ทางทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง
ครับ
นะ
สี่หุ่น
ผมไม่แน่ใจนะว่า2หรือ4ก็คือว่า
น่าจะสี่นะ
คืออุปกรณ์มันเนี่ยไม่ยากเลยง่ายมากแล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปราคาประหยัดมากนะแล้วก็เรื่องของการตัดต่อท่อเนี่ยใช้แค่กรรไกรอะฮะ
ตรงนี้ต่อยังไงครับปกติเขาจะใช้ข้อต่อใช่ไหมครับแต่เนี่ยเห็นต่อตรงแบบนี้เลย
คืองี้ครับคือ ด้วยที่ว่าไอ้ข้อต่อตรงอ่ะมันหมด
ครับ
ผมก็เลยใช้ไดร์ร้อนอ่ะเป่าให้มันร้อนก่อนแล้วก็สวมเข้า
ประหยัดด้วยนะครับ
ประหยัดครับแล้วก็มันสะดวกด้วยทำง่ายเนื่องจากว่าบ้านของผมเนี่ยมันเป็นบ้านจัดสรรนะฮะเพื่อนบ้านหรือว่าละแวกใกล้เคียงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะบางทีเราอาจจะต้องแบบว่า ควบคุมเรื่องของเสียงนิดนึงอะฮะ ในส่วนเรื่องของกรเปิดปิดประตูนะฮะ เนื่องจากว่าโรงเรือนของเราเนี่ยมันจะมี2ฝั่งซ้ายและขวานะครับและอีกอย่างหนึ่งคือว่าโรงเรือนของเราเนี่ยเข้าได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะฮะการติดกรเนี่ยของผมเนี่ย ลักษณะเนี่ยจะติดไม่เหมือนกันถ้าสังเกตจากซ้ายและขวาดู ฝั่งนี้ติดข้างนอกส่วนฝั่งนู้น จะติดข้างใน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าข้างหน้าเนี่ย สมมตินะฮะถ้าเราติดไว้ข้างในเนี่ยทั้งสองอันเลยล็อกข้างในแต่เราอยู่ด้านนอกเราเข้าไม่ได้ทางฝั่งนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็เลยต้องสลับกัน
ติดสลับกัน
ใช่อย่างผมอยู่ข้างนอกเนี่ยผมก็ เข้าด้านนี้แล้วถ้าจะไปเปิดนู้นผมก็เข้าไปเปิด
ครับ
แล้วผมก็ออกนู้นได้ประมาณนี้ฮะ เหมือนกันครับสองฝั่งเหมือนกันเลย ในส่วนเรื่องของบานพับง่ายๆฮะพอดีอะไรที่บ้านเหลือเอาอะไรมาก็ได้นะตรงนี้ฮะง่ายๆประหยัดมาก อันนี้เปิดปิดจากด้านในนะฮะอันนี้ตัวนี้เราหมดเราก็ DIY
เอาของที่มีมาใช้
ใช่ใช่ฮะใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกัน
ก็เนี่ยครับเป็นไอเดียที่ดีสำหรับใครที่อยากทำโรงเรือนนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาของที่เรามีมาใช้
ใช่ครับกันนกกันอะไรได้เหมือนกัน
ใช่
กันแสงได้ด้วย
กันแสงได้ด้วยใช่
ใช่ฮะ
ข้างในก็ใช้เป็นตัวแบบ4ทางแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร 45 องศาไหมครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้
อันนี้45ครับ
45ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่จริงอ่ะผมว่านะโรงเรือนเนี่ยแต่ละคนหรือว่าแต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะทำเอาตามงานไอเดียหรือว่าถนัดยังไงก็ได้หมดเลยฮะพื้นที่ยังไงก็ได้หมดเลย
แต่หลักๆคือกันนกได้เลย
กันนกได้ครับกันนกได้เลย
ใช่แต่แมลงตัวเล็กคือไม่ได้เพราะว่าเราใช้ตัวสแลน
อย่าง ใช่ฮะใช่ฮะ เพราะว่านี่ก็ อนาคตก็เดี๋ยวอาจจะต้องต่อเติมแล้วก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขอีกนะฮะ
แต่ชอบเทคนิคนี้มากเลยครับใช้ไดร้อนเป่า
ใช่ใช่ฮะ
คือเราไม่ต้องเปลืองปกติข้อนี้ผมว่าตัวละประมาณ5 บาทไหมครับผมไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลย
ใช่เราลดงบประมาณไปได้เยอะเลยครับ
ใช่ฮะ ทำง่ายด้วย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะฮะลักษณะเหมือนกันเลยฮะเปิดปิดด้านในแต่อันนี้จะเป็นครบเซตของเขาหน่อย นะฮะ ออกด้านนี้ได้ส่วนฝั่งนู้นกรจะอยู่ด้านนอกฮะ